สวัสดีทุกคนพบกับช่อง ICEOOTO Channel สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวสจลทุกคนคณะสถาปัตย์แล้วก็สวัสดีคณะอาจารย์ทุกคนด้วยนะคะ ก็เราขอแนะนำตัวบอกว่าสั้นๆก่อนนะ เราชื่อ ไอ เอ เค เอ ไอโอโตหรือว่าจะเรียกโอโต จะเรียกไอโอโตจะเรียกไอเฉยๆก็ได้ เราอยู่ภสหนึ่งนะ ภูมิสถาปัตย์ปีหนึ่งเหมือนเพื่อนๆเลย อืม ก็ถ้าใคร อยาก make friend ก็สามารถทักหากันได้นะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะไปแนะนำตัวแบบยาวๆท้ายคลิปเนี่ย แล้วก็ขอพูดก่อนว่าเราอะอยากเปิดช่อง YouTube มานานแบบมากๆแล้วเพื่อนๆ แบบโคตรมากเลยอะแบบมากแบบมากๆเออ แล้วเราก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่อาจารย์เนี่ยมอบหมายงานให้เราแบบแนะนำตัวเนาะ เราก็เลยจะเปิดอันเนี้ยเป็นคลิปแรกเลยสำหรับใครที่อยากติดตามชีวิตเด็กสถาปัตย์เนาะ รวมเรื่องราวแบบเพื่อนๆเรา content ดีๆ ที่มันมีประโยชน์กับรุ่นน้องหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็จะทำเนาะ ก็ สามารถกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติ๊งๆ ได้เลยนะทุกคน ช่องก็ชื่อ ICEOOTO เลย ก็สามารถกด ติดตามได้นะ อืม แล้วเราก็มี ไอ จี ด้วยเพื่อนๆ ก็สามารถมา make friend กันได้นะ ไอ จี เราก็ชื่อ ICEOOTO เลย ปิ๊งปิ๊ง เนาะ ก็สามารถ กดติดตามได้เพื่อนๆ follow อ่ะ อืม เออ พูด follow ก็ได้นี่ไง
Duh.
แล้วก็เรามีร้านขนมด้วยเพื่อนๆ ร้านขนมเราก็ชื่อ Sissy Delicious เนาะ ก็สามารถ ไปกดติดตามได้ ใครที่หิวตอนดึกๆ ตอนอยู่หอก็สามารถทักหาเราได้นะ เพราะว่าเราอ่ะก็ ทำขนมแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น ก็สามารถทำอาหารได้หรือว่า ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วอ่ะ เราก็ จะเอาขนมไปขายที่มอเนาะ ติดไม้ติดมือหน้างานไปหน่อย ก็ใครหิวหิวก็สามารถทักหาเราได้นะ แล้วเราก็ ราคาแบบจับจับต้องจับจับ จับต้อง ราคาดีถ้าเทียบกับคุณภาพเนาะ ก็มีบราวนี่ เออ สาวๆชอบกินมาก เลือกหน้าได้ด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็มี เออ เค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยหอมนี่ก็คือดีเหมือนกันเพื่อนๆ แบบมีแบบอบชีสนะ ไม่ใช่เค้กกล้วยหอมธรรมดานะ ธรรมดาก็มีนะ มีอบชีส มี dark choc มี two-tone แบบผสมกันก็มีเพื่อนๆ แล้วก็มีแบบคุกกี้ขายดี เออ soft พวก soft คุกกี้อะไรเงี้ยขายดีเหมือนกันเพื่อนๆ ก็สามารถ ไป follow ไอ จี Sissy Delicious ได้ ปิ๊ง ไปเลยเพื่อนๆ แล้วก็งานอดิเรกเราชอบ อืม เราชอบนอนหลับอะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นช่วง relax time อะ เราก็ชอบนอนนะ แล้วเราก็ชอบวาดรูปสีน้ำด้วยเพื่อนๆ คือเราชอบพวกดอกไม้อะไรเงี้ย ชอบดอกทานตะวัน เป็นคนนิสัยแบบ ง่ายๆเหมือนกันนะ อืม แต่ก็มารู้จักเองดีกว่า เรารู้สึกว่าของแบบนี้มันต้องรู้จักกันเองเนาะ อืม ถ้ามีโอกาสได้เจอกันที่มอ ก็อยาก make friend กับเพื่อนๆแบบเจอหน้ากันเนาะ อืม แล้วก็เราชอบแต่งแรป แรปมากเพื่อนๆ เราถึงมี เอ เค เอ ตั้งเอง เพราะว่าแรปคือแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะที่แบบ มันสื่อถึงตัวคนคนนั้นได้ผ่านเนื้อเพลงที่เขาแต่งอะ ซึ่งแม่งแบบเจ๋งอะ แล้วเราก็ชอบงานแรปมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ Show Me the Money พวก The Rapper พวก เอ่อ Rap is Down หรือว่าอะไร คือเราชอบมาก เออ ดูอะไรเงี้ย แต่เราก็มีแต่งเองนะเพื่อนๆ ก็ไปชมท้ายคลิปได้ แต่เราก็ไม่ค่อยถูกไวยากรณ์ แล้วก็เอาแบบสนุก relax relax เนาะ เออ ก็สามารถไปติดตามได้เพื่อนๆ ท้ายคลิปเนาะ อืม แล้วเราก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับรุ่นพี่ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับคณะอาจารย์ทุกคนเลย เราแบบชอบทางด้านแบบสถาปัตย์มาก ก็รวมเพื่อนๆที่ชอบอะไรที่คล้ายๆกันเนาะ เออ แล้วก็เราก็อยาก เราจะมีไฟ เราจะมีไฟแบบนี้ เหมือนวันแรกวันนี้ เราก็อยากเก็บไว้ดูเนาะ เออ เวลาเราท้อหรือว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วย หวังว่าเราจะได้ไปเจอกันที่มอเร็วๆเนาะ เพราะว่าอยากไปเจอเพื่อนๆแล้ว ให้โควิดหายไปจากโลกนี้สักที แล้วทุกคน โอเค ก็ไปชมคลิปกันเลยเพื่อนๆ ไป ไปชม ไปชมเลย ไปชมเพื่อนๆ โชว์ โชว์ เพลงนี้ชื่ออีอีนะทุกคน โย โย สวัสดีดิฉัน ชื่ออรยานามสกุลนั้นเจดีพามอาร์อาร์เย่ เย่ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแค่อยากรู้จักทุกคนมากมาก ชื่อเล่นชื่อไอ เอ เค เอ ICEOOTO เย่ เย่ เข้ารอบที่แคสรอบหนึ่ง คิคิ สาขาภูมิสถาปัตย์ อิอิ จบมาจากโรงเรียนนตอเนาะ แต่เราก็ต้องรู้จักเก็บออม อาหารที่ favorite คิคือแซลมอนดองเผ็ดนิดนิด นักร้องที่ favorite คิคือ ICEOOTO ไง อิอิ คติที่ฉัน favorite คิคืออย่าตดนายลิลิ สิ่งที่วอนให้โลกรู้คือโควิดหายสักที อิ อิ